กำลังจะตกงานทำไงดี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะติน่าก็จะมาบอกถึงเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับเนาะสำหรับใครนะคะที่ทำงานประจำแล้วก็ดูแล้วว่าบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยกำลังล่อแร่ล่อแร่เลยเนาะในช่วงโควิด -19 นะคะหรือว่าทำงานกับกิจการร้านค้าหรือว่าร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าโควิด -19 เนี่ยมันมีผลกระทบต่อกิจการนั้นมากๆเนี่ยเราจะทำยังไงได้นะคะอย่างแรกเลยนะที่เราต้องรู้ก็คือมีรายได้เข้ามานิดนึงดีกว่าไม่มีอะไรเลยหมายความว่าถ้าเราดูแล้วว่าเฮ้ยเจ้านายเราดูเครียดๆว่ะยอดขายตกหรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาสมากที่เขาจะไล่เราออกมันมีโอกาสมากที่เราปลิวแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะหรือว่าเจ้านายเราเนี่ยลดต้นทุนเดินเข้าไปบอกเลยหรือเดินเข้าไปถามตรงๆเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เหตุการณ์เนี้ยคือช่วงที่เราจะต้องพูดแล้วก็ติดต่อสื่อสารคุยกันให้รู้เรื่องที่สุดเอ้ยงานพี่เป็นไงบ้างกิจการพี่เป็นไงบ้างหนูเป็นห่วงนะถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าพี่ไม่ไหวอะพี่ไม่รู้พี่จะจ้างน้องไปได้อีกนานเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยเราสามารถบอกเขาได้ว่าพี่ถ้าสมมติว่าพี่จะให้หนูช่วยเนี่ยหนูช่วยพี่เต็มที่เลยนะแล้วพี่ลดเงินเดือนหนูก็ได้ถ้าสมมติว่าพี่ต้องลดต้นทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเงินเดือนเข้ามาดีกว่าไม่มีเลยถ้าสมมติว่าเขาไล่เราออกจริงๆเนี่ยแปลว่าจากที่เราเคยมีเงินเดือนเป็นหมื่นๆเหลือ0 บาททันทีแต่ถ้าเราเคยมีเงินเดือน 20,000 25,000 ลดลงมาเหลือ 15,000 18,000 โอเคอยู่ได้ไหมอยู่ได้มันดีกว่าไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราไปหางานใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้งานเมื่อไหร่ถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เจ้านายเราหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเวลาที่เขาดูเนี่ยว่าเขาจะเอาใครออกเนี่ยเขาจะดูคนที่ทำไมไม่เต็มที่กับงานนะคะบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเหมือนเรือลำหนึ่งถ้าทุกคนเนี่ยพายเรือหมดเลยแต่มีคนนึงเว้ยมานั่งให้มันหนักเรือแถมเอาเท้าลาน้ำอีกอะเขาก็ต้องปลดคนนั้นออกแต่ถ้าเราโชว์นะถ้าเราแสดงให้เห็นว่าพี่หนูพร้อมช่วยพี่เต็มที่หนูจะทำทุกอย่างให้ดีทำทุกอย่างให้เนียบแล้วพยายามทำทุกอย่างให้ดีแล้วก็ช่วยเขามากกว่าเดิมเพราะว่าพอถึงตรงนี้เนี่ยเจ้าของกิจการจะดูแล้วว่ามีใครบ้างที่พร้อมจะสู้ไปกับเขามีใครบ้างที่พร้อมจะต่อสู้ไปด้วยกันให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสู้ถ้าเราเต็มที่เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากที่เขาจะไม่เอาเราออกแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครต้องทำงานที่บ้านใช่ไหมก็อย่าคิดว่าเฮ้ยเธอจะรอดนะเธอจะรอดเพราะปกติเวลาที่เราทำงานที่ทำงานเนี่ยเราอาจจะเต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้างเราไปที่ทำงานเจ้านายเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราทำงานแต่เวลาที่เราทำงานที่บ้านเนี่ยเจ้านายเขาไม่เห็นเราทำงานก็จริงแต่สิ่งที่มันโชว์คืออะไรสิ่งที่มันโชว์ก็คือผลงานเพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยสิ่งที่แสดงให้เห็นตัวตนสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเต็มที่กับงานมีอยู่อย่างเดียวเลยคือผลงานผลงานเราเนี้ยบมากเท่าไหร่เราทำดีมากเท่าไหร่คือเอาง่ายๆคือทำงานเกินเงินเดือนอะมันก็มีโอกาสมากที่เขาจะเห็นคุณค่าเราแล้วเวลาที่เขาจะปลดใครออกเขาก็ไม่ปลดเราเพราะว่าเขาเห็นว่าเรามีคุณค่าต่อบริษัทนั้นหรือต่อกิจการนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นลองดูเนาะลองไปคุยกับเจ้านายดูต้องคุยนะต้องคุยเพราะว่า ตอนเนี้ยมันถ้าต่างคนต่างเงียบแล้วเราก็อยู่เฉยๆอ่ะก็ใจว่าแม้ว่าเราจะพยายามทำงานเต็มที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเจ้านายเขาไม่รู้อ่ะหรือว่าผู้ประกอบการเขาไม่รู้ว่าเราเต็มที่อ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่เราจะปลิวได้เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องบอกให้เขารู้เนาะต่อไปเทคนิคที่2นะคะก็คือการเก็บเงินสำรองหรือเก็บเงินฉุกเฉินเอาไว้วิธีการเก็บเงินฉุกเฉินก็ง่ายมากก็คือให้คำนวณมาว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องใช้เท่าไหร่ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ากินอยู่ถูกไหมหรือถ้าใครมีผ่อนรถหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็รวมมาในนั้นได้นะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราคิดมาแล้วว่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของฉันนะแต่ละเดือนเนี่ยฉันต้องหาให้ได้อย่างน้อย15,000เวลาที่เราเก็บเงินสำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเนี่ยเราควรจะเก็บให้ได้ประมาณ3เดือนก็คือถ้าสมมุติว่า3เดือนเราไม่มีรายได้เข้ามาเลยเนี่ยเราก็มีไอ้เงินฉุกเฉินตรงนี้เอาไว้สำรองเอาไว้ดำรงชีพอยู่ได้เช่นถ้าสมมุติว่าใครมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายแน่ๆเลยคำนวณแล้วแน่ๆเนี่ย15,000เงินที่เรามีในธนาคารที่เป็นเงินเก็บเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนี่ยก็ควรจะมีสัก 45,000 หรือถ้าใครจะเพิ่มเป็น6เดือนเลยก็ได้ก็คือแปลว่าถ้าสมมติว่าในระยะเวลา6เดือนเนี่ยเราไม่มีเงินเข้ามาเลยเราไม่มีรายได้เลยเนี่ยเราอยู่รอด6เดือนโอเคเพราะฉะนั้น6เดือนก็เท่าไหร่ถ้าสมมติว่า 15,000 15,000 45,000 90,000ใช่ไหมแสดงว่าเราต้องมีเงินในบัญชี 90,000 เพราะว่าเมื่อไหร่ที่สมมุติว่าอยู่ดีก็โดนปลดโดนออกจากงานเนี่ยเรามีเวลา6เดือนในการหางานใหม่อ่ะเห็นไหมมันมีประโยชน์เนาะพวกเงินฉุกเฉินหรือถ้าใครเก็บเงินเก่งๆนะก็เก็บไปเลย1ปี2ปี5ปีเพราะว่าเวลาที่เราไม่มีรายได้โดนออกจากงานหรืออะไรเงี้ยเรามีเวลาตั้งปีนึงเนี่ยในการหางานใหม่เนาะหรือถ้าใครเก็บเงินเก่งๆมีสำรองไว้สัก5ปีเนี่ยเฮ้ยเรามี5ปีในการหางานใหม่เวลาที่เรามีเงินสำรองเงินฉุกเฉินเนี่ยมันทำให้เราอุ่นใจเวลาที่มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นต่อไปนะคะอย่างที่3เนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครเนี่ยต้องมาทำงานที่บ้านมันก็จะมีเวลาว่างเยอะใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องเอาเวลานั้นไปทำไมเดินทางไปทำงานหรืออะไรเงี้ยเนาะก็คือเราอาจจะได้ทำงานน้อยลงด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่ทำงานเนาะก็ยอมรับว่าเราก็ทำดอยอะไรก็ไม่รู้ให้มันดูเหมือนมีงานเยอะๆแต่พอเราทำที่บ้านเนี่ยสิ่งที่เขาวัดคืออะไรคือผลงานเราอาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้แต่ถ้าผลงานเราดีมันก็เลิศถูกปะทีนี้เนี่ยเวลาว่างเราควรจะทำอะไรเวลาว่างเราควรจะเอาไปดูซีรีส์ไหมนั่งดู <laughs> YouTube ปัญญาอ่อนไหมไม่นะคะเวลาว่างตอนนี้นะคือโอกาสในการเรียนรู้พยายามเรียนรู้ทักษะต่างๆให้มากที่สุดเพราะว่าพอเรากลับไปทำงานปุ๊บเจ้าของกิจการหรือเจ้านายทุกคนนะเขาดูแล้วว่าใครมีทักษะใครมีความสามารถที่จะพาให้บริษัทเนี่ยสามารถโตขึ้นไปได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นการที่เรามีทักษะมีความสามารถเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรหรือถ้าใครมองแล้วว่าเฮ้ยแม่งเป็น <laughs> พนักงานประจำเสี่ยงว่ะอะไรเงี้ยเสี่ยงว่ะเราไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่หรือว่าเราไม่รู้ว่าบริษัทจะเจ๊งไหมอะไรเงี้ยก็ศึกษาหาวิธีการที่เราจะสามารถเป็นเจ้านายตัวเองได้แทนที่จะปล่อยเวลาให้มันแบบว่าว่างๆผ่านเลยไปผ่านเลยไปใช่ไหมเราก็ศึกษาเลยว่าเฮ้ยทำไงวะถ้าเราออกจากงานถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์ถ้าเราจะเริ่มธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราทำไงวะพอมันผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยแล้วเราจะเริ่มเนี่ยมันมีวิธีทางไหนบ้างเพราะที่น่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะเป็นเจ้านายตัวเองใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็ตอนที่ทำงานประจำก็ทำไมไม่มีเวลาเรียนรู้ถูกไหมตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสเลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้วางแผนแล้วยิ่งมันมีวิกฤตแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราได้วางแผนยังไงแผนระยะยาวว่าถ้ามันเกิดวิกฤตแบบนี้อีกเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างอย่างธุรกิจของติน่าเนี่ยจริงๆติน่าไม่กระทบมากเลยนะเพราะว่าติน่าทำสื่อทำอะไรใช่ไหมแล้วติน่าก็มีน้องๆเนี่ยคอยช่วยเหลือทุกคนทำงานที่บ้านหมดเลยน้องๆติน่าทุกคนทำงานที่บ้านหมดเลยนะคะเพราะว่าโครงสร้างธุรกิจของติน่าเป็นแบบนี้มันเป็นธุรกิจออนไลน์ติน่าอยู่อเมริกาลูกค้าอยู่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ติน่าจ้างใครเนี่ยก็ควรที่จะจ้างจากในประเทศไทยถูกไหมเพราะว่าเวลามันจะได้เหมือนกันมันจะได้ตรงกันจะได้สื่อสารกันง่ายแล้วแน่นอนอยู่แล้วว่าน้องๆนะคะลูกจ้างของติน่าเนี่ยเขาก็บินมาหาติน่าที่อเมริกาไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะเปลืองมากเนาะทุกครั้งที่มาทำงานต้องบินมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการเข้าออฟฟิศตอนที่ติน่าเห็นเขาประกาศว่าบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ให้พนักงานทำงานที่บ้าน รัฐองค์กรรัฐให้พนักงานทำงานที่บ้านติน่าก็นั่งมองติน่าก็แบบว่าเราก็ทำมาตั้งนานแล้วนี่ <laughs> เราไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนอะไรมากมายเลยเพราะเนี่ยมันคือโครงสร้างอนาคตทุกวันนี้นะเราสามารถทำงานที่บ้านได้เราสามารถทำธุรกิจทำทุกอย่างที่บ้านได้หมดเลยเวลาที่มีคนถามติน่าว่าติน่าทำงานอะไรแล้วทำยังไงแบบเป็นบริษัทแล้วมีแบบว่าลูกจ้างหรืออะไรเงี้ยคือบริหารยังไงคือบางคนเขาไม่เข้าใจเลยไงมันติดอยู่กับระบบความคิดเก่าๆใช่ไหมว่าถ้าเปิดบริษัทจะต้องมีออฟฟิศแล้วก็ต้องมีพนักงานมาทำที่ สำนักงานมาทำที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่จำเป็นเราสามารถจ้างแบบนี้ได้เลยคือแบบออนไลน์แล้วเราก็สั่งงานแล้วสิ่งที่ติน่าดูอย่างเดียวคืออะไรคือผลงานคือติน่าไม่สนใจเลยเขาจะไปเล่นไปอะไร ดอกแดกดอกดอยอะไรติน่าไม่สนใจตราบใดที่เขาส่งงานทันตรงเวลาจบวัดที่ผลงานจบเพราะติน่าไม่สนใจเลยว่าน้องเขาจะทำงานไปด้วยดู Netflix ไปด้วยทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วแต่อยากทำอะไรแล้วแต่อยากกินขนมอยากอะไรแล้วแต่แต่ผลงานต้องดีผลงานต้องเนี้ยบถ้าไม่เนี้ยบก็ไม่เอาไว้เท่านั้นเองเห็นไหมมันง่ายแล้วทุกคนก็ได้ประโยชน์จากการทำงานแบบนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของติน่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าดิจิตอลนะคะหรือว่าสินค้าออนไลน์นั่นเองนะคะเช่นคอร์สสอนภาษาออนไลน์คอร์สสอนการสร้างรายได้ออนไลน์แบบที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยก็มีอยู่ก็คือเป็นพวกหนังสือนะคะหนังสือสอนภาษาอังกฤษหนังสือเสียงหรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีต้นทุนมากถ้าใครนะสนใจนะอยากที่จะเรียนรู้วิธีการทำโครงสร้างอะไรแบบนี้แบบติน่านะคะการสร้างธุรกิจจากที่บ้านไม่จำเป็นต้องมีใครมาที่ออฟฟิศคือแบบเวลาที่เรานึกถึงการทำสื่อการทำอะไรเงี้ยเราจะเห็นหลายๆคนใช่ไหมพวกยูทูบเบอร์ที่เขาก็มีคนมาอยู่ที่บ้านคนตัดต่อคนทำกราฟิกคนเป็นแอดมินคือทุกคนมาอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่บ้านหลังนึงแล้วอยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือมันก็มีทีมแบบนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แต่ติน่ามองแล้วว่าไม่อยากว่ะ <laughs> ไม่อยากจะอยู่ติดกับใคร24ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยคือปกติก็ชอบอยู่บ้านอยู่คนเดียวอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้อยากทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นติน่าก็เลยคิดไปตอนนั้นนะตอนที่คิดเลยคือเราอยากที่จะควบคุมทุกอย่างออนไลน์พอตอนนี้วิกฤตโควิดมา ระบบของติน่าลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจสร้างธุรกิจแบบนี้เนาะ ตอนนี้นะคะติน่าก็มีคอร์สอยู่ 2 คอร์สนะคะ คอร์สแรกคือชื่อคอร์สว่าแม่บ้านเงินล้านนะคะ คอร์สนี้เนี่ยสอนให้เราเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้จากที่บ้าน สร้างธุรกิจสร้างทุกอย่างเลยนะ โดยการเผยแพร่ความรู้ความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็เหมาะนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำ skill หรือนำทักษะของเราเนี่ยออกมาอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียได้ถ้าติน่ายกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นครูอัดใช่ไหมที่ทำบัญชีเขาก็เอาความรู้บัญชีของเขาเนี่ยมาใส่ลงในโซเชียลมีเดียหรือถ้าใครเป็นแม่บ้านเฉยๆนะแล้วก็ไม่ได้มีธุรกิจมีอะไรอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้โดยการที่เราก็เอาความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยเอามาทำเป็น YouTube เช่นจะมีคนทำสื่อเช่นเป็นแม่สอนภาษาอังกฤษให้ลูกหรืออะไรเงี้ยเขาก็มาแชร์มาแบ่งปันใช่ไหมก็เริ่มเป็นธุรกิจของเขาหรือบางคนทำขนมแล้วเอามาขายในโซเชียลมีเดียได้ดีนะคะอย่างติน่ารู้จักคนหนึ่งคือครูมุกพุทธรักษานะคะเขาก็เอา skill นั้นนะทักษะตรงนั้นนะมาสอนคนอื่นได้ว่าเฮ้ยทำขนมนะทำแบบนี้แล้วเอาขนมเนี่ยไปสร้างรายได้ทำยังไงต่อมันทำได้มันมีความเป็นไปได้เราแค่ต้องรู้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปรับหรือว่าจะค้นหาตัวตนแล้วก็มันมีวิธีทางยังไงในการทำสื่อนะคะสำหรับคอร์สนี้เนี่ยจะชื่อว่าคอร์สแม่บ้านเงินล้านถ้าสมมติว่าใครยังงงว่าแล้วจะหาเงินได้ยังไงคือยังงงๆใช่ไหมจริงๆมันก็แล้วแต่สายอาชีพนะคะมันแล้วแต่สาขาอาชีพเช่นอย่างที่ติน่าบอกอย่างติน่าสอนภาษาเนี่ยติน่าก็มีขายคอร์สใช่ไหมขายหนังสือหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันก็คือแนวของธุรกิจนะหรือว่าถ้าอย่างเป็นครูมุกพุทธรักษาที่ติน่าบอกเขาก็มีขายขนมเขาก็มีการทำขนมส่งไม่ใช่แบบมาตั้งหน้าร้านแบบโบราณอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคว่ามันมีวิธีของมันมันแล้วแต่ว่าเรามาแนวไหนมันมาสไตล์ไหนนะคะแล้วก็ถ้าใครลงเรียนเนี่ยติน่าก็ให้คำปรึกษาได้ว่าโอเคมีความสามารถแบบนี้นะคะสามารถไปต่อยอดได้ยังไงนะคะเนี่ยติน่าให้คำปรึกษาได้สำหรับคอร์สแม่บ้านเงินล้านนะคะตอนนี้ราคา 9,900 บาทแต่โปรโมชั่นนะปกติติน่าลดให้แค่เหลือ 7,000 นะปกติเวลาที่มีโปรโมชั่นนะคะแต่ว่าเพราะมันเป็นช่วงโควิดเนาะติน่าลดให้ 1,000 เหลือ 6,000 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ LINE แอดนะ @tinavocab นะคะพิมพ์ตัวแอดด้วยนะ @tinavocab หรือว่าจะทักมาใน inbox ใน Facebook ก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกคอร์สหนึ่งที่ติน่ามีนะคะก็เป็นคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์นะคะคือคอร์สออนไลน์เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออนไลน์ digital product นะคะก็คือสินค้าดิจิตอลนะคะมันจะจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันสามารถทำกำไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากรู้วิธีการสร้างคอร์สออนไลน์รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีทักษะมีความสามารถยังไงแต่ไม่รู้ว่าจะเอามาเปิดยังไงจะตั้งราคาเท่าไหร่แล้วมาทำยังไงมี Facebook กลุ่มไหมแล้วจะเชิญชวนลูกค้ามันยังไงทักยังไงหรืออะไรเงี้ยนะคะคอร์สนี้เนี่ยก็จะบอกโครงสร้างทุกอย่างเอาไว้หมดเลยสำหรับคอร์สนี้นะคะจากราคา 9,900 บาทตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหลือ 7,000 บาทเช่นเดียวกันแล้วถ้าซื้อ2คอร์สรวมกันจากราคาเท่าไหร่ 19,800 บาทใช่ไหมติน่าลดให้เหลือ10,000 เดียวนะคะ2คอร์สรวมกันนะเหลือแค่10,000 เดียวเพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดด้วยกันได้สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็ต้องลาไปก่อนก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีนะตอนนี้นะเป็นช่วงที่เราควรจะเก็บเกี่ยวความรู้ให้เรามีทักษะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าวิกฤตนี้เนี่ยมันเป็นตัวชี้เลยว่าอนาคตเนี่ยเราจะเป็นยังไงแล้วก็ โครงสร้างของการทำงานของมนุษยชาติอะมันจะไปทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ